อดีตผู้ช่วยพยาบาลหวังรวยทางลัดเปิดคลินิกเสริมความงามเถื่อนเจ้าหน้าที่บุกจับคาคลินิกขณะที่กำลังเตรียมยาฉีดให้กับลูกค้า เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาครับได้มีการบุกไปที่คลินิกเถื่อนภายในซอยอนามัยถนนศรีนครินทร์เขตสวนหลวงหลังพบเบาะแสว่ามีการแอบเปิดคลินิกโดยไม่ได้รับอนุญาตเมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงก็พบนายภัสกรอายุ สามสิบหก ปีผู้ต้องหาที่อ้างตัวเป็นหมอกำลังที่จะผสมยาฉีดเข้าเส้นเลือดให้กับลูกค้าเมื่อเจ้าหน้าที่แสดงตัวลูกค้าสาวที่รอฉีดยาอยู่ถึงกับช็อกเมื่อรู้ความจริงว่าคนที่กำลังฉีดยาให้อยู่นั้นไม่ใช่หมอจริงๆ คลินิกเสริมความงามแห่งนี้นะครับได้มีการลักลอบเปิดให้บริการรับฉีดวิตามินผิวฟิลเลอร์โบท็อกซ์และมีการร้อยไหมนะครับโดยทางด้านนายภัสกรให้การยอมรับนะครับว่าตัวเองนั้นไม่ใช่แพทย์ไม่มีความรู้เกี่ยวกับการแพทย์แต่อย่างใดครับเรียนจบแค่ชั้นปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์จากนั้นก็ได้เข้าทำงานในคลินิกเสริมความงามในตำแหน่งผู้ช่วยพยาบาลเนื่องจากมีความสนใจในด้านศัลยกรรมเสริมความงามอีกทั้งเห็นช่องทางว่ามีรายได้ดีจึงเริ่มรับงานโดยแอบอ้างว่าตัวเองนั้นเป็นแพทย์เฉพาะทางเจ้าตัวบอกอีกนะครับว่านอกจากทำงานในคลินิกแล้วยังรับงานนอกสถานที่ในลักษณะของหมอกระเป๋าโดยทำมาแล้วประมาณ ห้า ปีมีรายได้เดือนหนึ่งตก สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทก่อนหน้านี้ได้ตระเวนรับฉีดให้กับลูกค้ากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ รายแล้วครับซ้ำยังเคยฉีดหน้าผากซึ่งเป็นจุดอันตรายถึงขั้นตาบอดได้ครับเจ้าหน้าที่จึงทำการจับกุมตัวพร้อมกับตรวจยึดเครื่องมือแพทย์และผลิตภัณฑ์ยาอื่นๆที่เป็นความผิดกว่า ยี่สิบหก รายการไว้เป็นของกลางพร้อมกับนำตัวไปดำเนินคดี